สวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel แมนๆนะครับ บนนะฮะ เดี๋ยว อี พี นี้เรามาจัดชุด เด่นล่างดีกว่านะฮะสองตัวล่างเลยนะครับ ปักหลักหางเดียวกันคัดกันเน้นๆ ก็คือหลักสิบล่างแล้วก็หลักหน่วยล่างนะฮะสองชุดนี้นะครับเดินดีจริงๆนะฮะแล้วยังไม่เคยชนกันด้วยนะฮะยังไม่เคยชนนะ และถ้างวดนี้ชนนะฮะก็จะเป็นในงวดแรกที่มันชน และโอกาสที่จะมาสูงมากนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ชนก็จะเป็นสองตัวตรงนะฮะก็พิจารณากันดูนะฮะอยากจะให้มันชนหรืออยากจะให้มันคนละตัวนะฮะไปดูกันนะครับ หลักหน่วยกันก่อนนะฮะหลักหน่วยล่างนะฮะงวดที่ผ่านมาได้เจ็ดนะฮะออกเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะครับ ก็สวยอะเนาะ นะครับ สูตรได้อะไรนะครับ สูตรได้อะไรโอ้โหค่อนข้างที่จะเยอะเลยเกินนะฮะสูตรนี้แอดถึงเอาไว้ช่วงท้ายๆไงถึงถึงช่วงท้ายๆงวดถึงเอาออกมา หนึ่งบวกสอง หนึ่งบวกสอง เอางี้บวกบวกเหมือนเดิมดีกว่าเนาะนะฮะมันจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะฮะ หนึ่งบวกสองเป็นสามนะฮะสามบวกเจ็ดเท่ากับสิบลงท้ายด้วยศูนย์ ถูกไหม หนึ่งบวกสองเป็นสามสามบวกเจ็ดเท่ากับสิบลงท้ายด้วยศูนย์ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดนะฮะแปดบวกสี่เท่ากับสิบสองสองบวกสองเป็นสี่ สามเจ็ดสิบ ลงท้ายด้วยศูนย์ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดนะแปดบวกสี่เท่ากับสิบสองสองบวกสองเป็นสี่ อ่ะนะครับ หน่วยล่างสี่ อ่า พอบอกหน่วยล่างสี่ พอบอกหน่วยล่างสี่ <laughs> สมาชิก นึกถึงสามสี่ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเราไปดูนะฮะในส่วนของหลักสิบล่างนะฮะตัวเดียวกันต่อนะฮะ ก็อยากจะให้มันเป็นสามนะฮะ ถ้าเป็นสาม มันจะสวยมากๆนะครับเพราะว่าแต่ว่าสี่อ่ะมันจับคู่กับอะไรก็ได้นะฮะเพราะว่า ตัวเลขที่มาเด่นเด่นมาโดยตลอดสิบ สิบกว่างวดนะที่ผ่านมาสิบเอ็ดงวดเนี่ยมีหลุดไปแค่สองงวดก็คือศูนย์ สี่ แปดนะครับแต่เมื่อในเมื่อหลักสิบมันมาสี่แล้วอะตัวที่สองจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มันเป็นไปได้ไหมที่ ที่มันจะออกตัวเดิม <laughs> นะครับ แปด บวกหนึ่งเป็นเก้านะครับเก้าบวกเจ็ดสิบหก เก้าบวกเจ็ดสิบหกนะฮะหกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกแปดสิบเจ็ดเจ็ดบวกสี่สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะฮะลงท้ายด้วยหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ โอ้โหสมาชิก แป๊บนึงนะแปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะครับเก้าบวกเจ็ดสิบหก หกบวกสามเป็นเก้านะครับ เก้าบวกแปดสิบเจ็ดเจ็ดบวกสี่สิบเอ็ด หนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบลงท้ายที่ศูนย์ ศูนย์สี่แล้วครับสมาชิก ศูนย์สี่เหรอ นะฮะ จะศูนย์สี่หรือศูนย์ห้าก็ฝากสมาชิกพิจารณากันแล้วกันนะฮะอ่ะมาสั้นๆไปง่ายๆนะฮะ ศูนย์สี่นะครับในงวดนี้จะมาไหมก็ ฝากสมาชิกพิจารณานะครับ